อีกสักครู่นะครับทางพระเพียรเนอ
รถแห่
เออทางพระเพียรเขาเตรียมไว้นะครับ อีกสักครู่พระคุณเจ้าก็จะได้เข้ามาตามเวลา ที่ทางเจ้าภาพได้ไปนิมนต์พระคุณเจ้าเข้ามา เออพระคุณเจ้าก็หลายรูปอยู่เด้ เห็นปูเสียศาสตร์อาสนะไว้นี่
ตอนนี้ ระบบเสียงพูดนะครับเสียงไมค์นะครับเสียงไมค์เสียงไมค์ธรรมธรรมชาตินะครับ
เออ ติบหลวงพ่อแล้วก็คักเลยตะนับเบิ่งกันนี่
รถแห่คลาสสิกเครื่องเสียงเอกซาวนะครับเอกซาวเด้อ
เออเพิ่นมีธุระกับเป็นภารกิจของเพิ่น
เสียงกะที
เออเพิ่นมาเท่าไรก็คือเฮาพาหาผ้าเข่ามา
ประมาณนี้ครับ
เตรียมไว้นะครับเตรียมไว้เตรียมผ้าเข่าผ้าเพี้ยนไว้อย่าให้มันขาดตกบกพร่อง
เสียงก็จะประมาณนี้
นะครับ เออพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อพี่น้องบ้านหน่วยม่วง เออ มาฟังเทศน์น้ำกัน เอาบุญน้ำกันมือสุดท้าย
ครับนะครับ
เออที่มีแนวแจกนะครับเสียว่าว่าที่มีแนวแจกผู้เฒ่าพะนะ เออเสียใหญ่มาจากกทมพุ่นละเพิ่นมาอักอยู่นี่หลายๆคืนแล้ว ว่าใครเห็นกันหรอกอักเพิ่นเนี่ย เป็นคนมักอักแอกนิดนึง เป็นคนมักนอน
รถแห่เสือนจินก็จะใส่
<laughs> เออพี่ของขวัญแจกนะครับผู้ใดมาฟังเทศกันบ่เสียใจเด้อผู้ใดบ่ได้มาฟังเทศพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ตัว
ก็ขอเรียนเชิญ
ตัวตัด ตัว
เออพี่น้องลูกหลานพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเจ้าบ้านหมองของเฮาบ้านใกล้ชิดติดกัน
ตัวตัดเสียงนะครับตัวตัดเสียงนะครับ F
บ่ที่เป็นนูโน่นแดงบ่ที่เป็นสำล้านสารดินนะครับน้องบะ
B X นะครับ
ร่วมญาติร่วมรักสามัคคีกัน
D S I นะครับ
นะครับมาร่วมฟังเทศน์ฟังธรรมน้ำกันเฮา
F B X ขีด Z Z นะครับ
มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเด้
ตัวตัดเสียงนะครับตัวนี้ครับ
เทศแล้วเอากระดูกวัดถีมีเครื่องแห่พร้อม
ตัดเสียง
ผู้ใดกลับบ้าน
สัญญาณไมค์หอน
บ่ได้มวนน้ำกันเด้
ไมค์หวีดนะครับ แต่ว่าเสียงเสียงสีบออกธรรมศาสตร์ปานใดนะครับ
ถ้าจ้องแจงน้ำกันในช่วงบ่ายสามนะครับบ่เกินบ่ายสามจ้องแจงเต้นพร้อมน้ำกัน
เพราะว่าเขามีคลื่นตัดเสียงนะ ก็เลยบออกธรรมศาสตร์นะครับ
เด้อ อันนี้พระเยซูดาเว้าเด้เนี่ยกันไปเว้าอยู่อื่นเว้ามวนก็นี่
ตัวตัดสัญญาณไมค์หอน
มื้อนี้อยากให้จักน้อยอยู่
นะครับตัวตัดสัญญาณไมค์หอน
บ่ถือใจ เออไข้บ่ถึง หิวน้ำว่ะ
อันนี้ระบบข้าง
เป็นยังไงเว้าดีวะ
ระบบข้างนะครับ
เหมือนไปเว้าอยู่ขอนแก่นเนี่ยเว้ามวนก็นี่เด้
ระบบไมค์ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ
เออ
ประมาณนี้ครับ
วันนี้ไอ้ท่านร่องเพิ่นเว้าต่อไปนะครับเอานิมนต์เพิ่น
เสียงดิบๆนะครับ
ครับก็ได้ยินเสียงนะครับคุณพ่อโซดา นะครับเพราะว่าท่านก็เป็นผู้หนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นน้องชายคุณพ่อพิมพ์แต่
ครับ
ผู้ผู้ได้ล่วงลับไปแล้ว แต่เราก็ นะครับฝ่ายศาสนาฝ่ายพระธรรม เราก็เป็นคนหนึ่งนะครับใน บ้าน นะครับหนองยาป้องบ้านพุนละตั้งตำบลแขวงโศกพระพุนละ นะครับลูกหลานบ้านเฮา อะไรเคารพนับถือนะครับ เพราะว่าท่านก็เว้า นะครับที่เว้าเป็นนาฟังนะครับลูกหลานเอาไปคิดนะครับบางครั้ง
ครับก็จะประมาณนี้ครับเสียงไม่พูดนะครับเสียงไม่นะครับรถแห่คลาสสิกเสือนอนจินครับ
บางคำ อาจจะเว้าเหน็บแนมลูกหลานก็ได้นะครับ